สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังความรวยจากทุกคนจ๋าวันนี้ 15 ตุลาคม 2567 ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายการ หาตัวเลขเพื่อที่จะไว้เสี่ยงดวงกันในวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี้คุณมีเลขในใจกันหรือยังคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางสำหรับใครที่รอคอยตัวเลขสวยๆจากอาจารย์เสือหลายๆคน บอกว่าพี่เป้ เอาตัวเลขของอาจารย์เสือมาฝากหน่อย ซึ่งถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งกูรูที่แบ่งปันตัวเลขสวยๆและค่อนข้างที่จะแม่นยำแต่ก็ยังเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทาง ซึ่งก็ขอให้ทุกคนโชคดีอยากสิบอกว่า 16 ตุลาคม 2567 นี่ เลขอั้นหลายหลายอั้นจนหน้าดำหน้าแดง อั้นโพดอั้นเหลือเลยได้พี่น้องเอ้ย อ้าปากบ่ได้เว้าเลขซ้ำหาก็อ้าปากเจ้ามือบอกอั้น เจ้าคือสิมาฮู้ว่าข่อยสิซื้อเลขหยัง ข่อยหาก็อ้าปากบ่ได้เอ่ยฮอดเลขเจ้าบอกอั้นแหละก็สร้างเนาะอัน เขา ที่บอกว่าไอ้เลขรัฐบาลที่จิ้มเอาอ่ะไอ้วันที่ ประเดิมวันที่17 ตุลานะ คือมันน้อยแท้ ข่อยสิไปพ้ออยู่ไสบัดนี้ ไอ้เลขคล้ายๆเลขบนดินเลขอะไรนั่นน่ะ แล้วไปซื้อที่ไหนวะ <laughs> ประเด็นคือจะไปซื้อแถวไหนวะมันน้อยจุดเกินไป เราอยู่ต่างจังหวัดอ่ะมันน้อยมากนะที่จะไปวิ่งหาไอ้ตัวเลขแบบนั้นน่ะที่บอกว่าไม่อั้นน่ะ จังหวัดหนึ่งมันมีกี่ที่ โอ้ยมันกระโพดแล้วให้มันมีแบบว่าหลายๆคือแผงลอตเตอรี่นี่นะ อย่างน้อย ถ้าว่าพูดถึงว่าเป็นอำเภอละอะไรเงี้ย เหมือนอยู่แถวหน้าตลาดอย่างนั้นเราก็สะดวกไปสะดวกมาอยู่เนาะเหมือนแบบว่า อยู่ อำเภอละ 2-3 ที่ก็ได้ เป็นอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้โหลด มันน้อยเกินรัฐบาลมันน้อยเกินผลิตมาเยอะๆหน่อย ผลิตมาหลายๆที่หมู่บ้านละ2ที่ก็ยังดีอะ หมู่บ้านละ2ที่ก็ยังดีเนาะหมู่บ้านละนะโอ้พิจารณาเลยเด้ออันรัฐบาลโอ้ย ปะจักว่าเรื่องอย่างสำเร็จเทเมาไปแล้วมานี่เราจะไปดูตัวเลขสวยๆของอาจารย์เสือนะคะอาจารย์เสือ หลายๆคนรู้จักนะคะซึ่งอาจารย์เสือให้เด่น8วิ่ง8รูด8เด่น8วิ่ง8รูด8นะคะฟาดหนักๆ80 81 83 87และ89ชุดล็อก82นะคะชุดล็อก82ชุด3ตัว128ใครชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นนะคะเน้นย้ำนะคะชุดฟาดหนักๆ80อันนี้คือเน้นเน้น80เนี่ย81 83 87 89ชุดล็อก82ชุด3ตัว128คุณล่ะชอบเลขตัวไหนวันที่16นี้ซึ่งเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังชอบตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่พี่เป้มีแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นๆและกูรูท่านอื่นๆมาฝากกับทุกคนแน่นอนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปังขอให้ทุกคนรวยในวันพรุ่งนี้นะคะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย